สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ก็มาพบกันในบรรยากาศ ตอนช่วงเวลาใกล้จะ1 ทุ่มตรงนะฮะก็เป็นช่วงเวลาหัวค่ำนะครับเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะตอนนี้นี่ผมอยู่บริเวณจุดของถนนคนเดินที่ตั้งอยู่ในเมืองเว้ของประเทศ Vietnam นะตรงนี้นี่ก็จะเป็นทางเดินบริเวณจุดใกล้ริมแม่น้ำหอมในเมืองเว้นะครับตรงนี้เนี่ยตามภาษา Vietnam เนี่ยเขาจะเรียกกันว่า เหงียนดินชิวนะครับในภาษา Vietnam นะฮะก็จะเป็นทางเดินริมแม่น้ำหอมครับ แล้วก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ชมพวกบรรยากาศ บริเวณริมแม่น้ำหอมนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาเย็นในช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วก็ จุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งบริเวณนี้นี่ก็คือจุดของด้านตรงนี้นะครับเนี่ยก็คือจุดของ สะพานข้ามแม่น้ำหอมครับหรือว่าสะพานเจืองเทียนนะฮะ นี่ครับสังเกตนะว่าในช่วงเวลายามค่ำคืนแบบนี้นะจะมีการเปิดไฟแสงสีสวยงามนะฮะ บริเวณจุดของสะพานเจืองเทียนนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองเว้นะครับสีนี่ก็จะสลับกันไปนะเดี๋ยวก็เป็นสีม่วงสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวนะครับก็สร้างความสวยงามแล้วก็สร้างสีสันให้กับบรรยากาศบริเวณแม่น้ำหอมได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็สะพานเจืองเทียนนี่ก็จะเป็นสะพานที่รถยนต์นี่สามารถผ่านสัญจรได้นะแล้วก็บริเวณ ริมสะพานเนี่ยบริเวณขอบสะพานเนี่ยก็จะ มีเป็นจุดไว้สำหรับคนเดินนะครับ ตอนนี้นี่ เป็นเด็ก Vietnam นะส่งเสียงดังอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ชมบรรยากาศ รอบๆเลยนะครับของบริเวณจุดทางเดินริมแม่น้ำหอมในเมืองเว้นะครับ ก็เป็นช่วงยามค่ำคืนนะครับช่วงเวลาจะ1 ทุ่มแบบนี้เนี่ย ดูครับว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เนี่ยก็จะให้เห็นบรรยากาศนะครับของทั้ง ผู้คนนะครับแล้วก็ บรรยากาศของสินค้าที่มีการนำมาวางขายกันบริเวณทางเดินตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ก็จะมีจุดของกินนะครับแล้วก็ พวก คล้ายๆกับสตรีทฟู้ดของทาง Vietnam นะครับ เมนูสตรีทฟู้ดนะมีทั้งของหวานแล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นของทอดนะครับ มีเป็นจุดของน้ำเครื่องดื่มด้วย นะครับดูบรรยากาศ ในช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับที่ทางเดินบริเวณริมแม่น้ำหอมนะ เนี่ยจุดตรงนี้ก็จะมีการปลูกพวกบรรดาต้นปาล์มนะเรียงรายไปตลอดทางนะครับ แล้วก็ยามค่ำคืนแบบนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดไฟแสงสีสวยงามนะฮะ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมถ่ายบรรยากาศให้ชมจุดของ สะพานข้ามแม่น้ำหอมหรือว่าสะพานเจืองเทียนเนี่ยก็มีการเปิดไฟแสงสีสวยงามนะครับ ก็จะมีการเปิดไฟแสงสีสลับกันไปนะ สีแดงสีชมพูสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงนะ เนี่ยตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดขายพวกเครื่องดื่มนะครับมีพวกเมนูกาแฟนะครับ แล้วก็พวกชาครับ Vietnam นี่ก็ถือว่าเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อครับในเรื่องของกาแฟแล้วก็ผู้คน Vietnam เนี่ยก็นิยมในการทานกาแฟกันด้วยนะ ก็ Vietnam นี่นิยมทานกาแฟมีอยู่หลายภูมิภาคครับทั่วภูมิภาคของประเทศเลยนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะขายอ๋อโน ตรงนี้ก็จะขายพวก ร่มนะครับพัดเป็นพัดนะครับ เนี่ยครับแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ให้ความเย็นนะครับกำไล นะครับ เป็นกำไลข้อมือนะครับเป็นสร้อยนะ ของจีปาถะเล็กๆน้อยๆนะ นะครับตรงนี้นี่ก็ขายพวกพวงกุญแจนะครับ ราคานี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ดงนะครับ เนี่ยพวกของพวงกุญแจสร้อยกำไลข้อมือนะฮะ ที่ขายบริเวณจุดของทางเดิน บริเวณถนนคนเดินริมแม่น้ำหอมนะครับ อ๋อตรงนี้นี่ มีเป็นสินค้าขายด้วยนะแล้วก็ตรงนี้นี่ก็เป็นพวก ให้โยนให้ลูกโป่งให้แตกแล้วก็จะมีของรางวัลนะพวกเป็นตุ๊กตาแบบนี้นะ เมืองไทยเราก็มีนะแบบนี้นะ นะครับก็ของนี่ก็จะขายอยู่บริเวณฝั่งด้านนี้นะครับ ส่วนจุดด้านนี้นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดที่คนมานั่งพักนะครับมีเก้าอี้ให้นั่งนะฮะ ก็คน Vietnam นี่ก็มาเดินชมบรรยากาศกันนะครับ จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่ ผู้คนท้องถิ่นเนี่ยจะมาเดินชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ก็แทบจะทุกคืนนะครับแล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่มีคนมาเดินกันเยอะนะครับ ตั้งแต่ช่วงศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์พวกนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมมาถ่ายคลิปบรรยากาศในช่วงวันเสาร์นะครับเป็นคืนวันเสาร์ เดี๋ยวดูกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ทำอะไรกันนะครับ อ๋อเนี่ยครับอ๋อมีเป็นการงัดข้อกันด้วยนะ
Thôi cho đặng đi, cho đặng đi.
ดูครับการงัดข้อของเด็กวัยรุ่น Vietnam นะ
À.
เอาครับ เอาครับงัดแล้ว
Chi rưỡi.
Bạn chỉ là cha.
Thôi cầm đi.
Rồi cầm đi chết rồi.
Đừng đáng nữa.
เอาฮะ
Xuống đi, xuống đi, xuống đi.
À, để.
Ready go. Có video.
Rồi.
Dạ, dạ, nhà.
อ๋อ ยังเริ่มใหม่นะฮะ เอาครับกำลังจะเริ่มฮะ
Cổ quốc tí nữa, cổ quốc tí nữa rồi.
การแข่งขัน งัดข้อนะครับ ก็
Mạnh về ơi.
พอแว่น
<laughs>
Đừng dạ, đừng dạ.
เสื้อ
Mạnh thiệt.
Rồi đừng dạ.
Mạnh thiệt.
ยังไม่รู้ใครชนะนะดูนะเสื้อ ขาว หรือ
Đủ ba hiệp lan quốc có video à Hoàng Trình.
เสื้อขาวหรือเสื้อเทานะ เอาครับเดี๋ยวเริ่ม ใหม่นะ
Cổ quốc tí nữa, cổ quốc tí nữa.
ดูครับ
Rồi.
เอาครับเริ่มแล้ว
Mà
Đâu tay.
เสื้อขาวมันจะสู้ไม่ได้นะ
cả nữa đi. Mà đánh quốc vực thua.
Arm wrestling Arm wrestling
Nè, ông quét lên nữa nè.
Ok.
I love you.
เดี๋ยวส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของ บริเวณ ทางเดินตรงจุด ติดกับริมแม่น้ำหอมเลยนะครับไม่มีอะไรมากั้นนะฮะ เนี่ยตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่คนมานั่งกินอาหารแล้วก็ มาถ่ายรูปบรรยากาศกันนะฮะ เนี่ยครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของแม่น้ำหอมนะ แล้วก็บริเวณรอบๆแม่น้ำหอมนะจะมีการเปิดไฟแสงสีสวยงามเลยนะครับ เนี่ยฮะบรรยากาศยามค่ำคืนนี่ก็อารมณ์นี่ก็จะแตกต่างจากตอนกลางวันนะฮะเพราะว่าจะมีการเพิ่ม แสงสีจากบรรดาพวกสีสันจากแสงไฟพวกนี้นะฮะเนี่ยครับ ตรงนี้ก็สะพานเจียงเทียนนะเปิดไฟแสงสีสวยงามเลย นะครับแล้วก็รอบๆก็มีการประดับไฟกันตลอดทางเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดบริเวณชั้นด้านล่างนะครับ ที่ผมเดินสำรวจดูนะฮะเดี๋ยวจะเดินจากจุดนี้กันบ้างนะฮะเมื่อกี้นี่เดินกันไปบริเวณด้านบนกันแล้วนะครับ นะครับมาดูบริเวณจุดด้านล่างกันบ้างนะ จุดด้านล่างนี่ไม่มีราวกั้นนะครับอ๋อตรงนี้นี่มีนะฮะ อ๋อมีขายเป็นปลาด้วยนะครับตรงนี้เป็นเรือของแม่ค้ามาขาย พวกอาหารทะเลของทะเลครับส่วนใหญ่ก็เป็นปลา นะครับ นี่ครับบรรยากาศในช่วงคืนวันเสาร์นะฮะ ด้านบนนี่ก็ มีจะของขายดูด้านล่างกันบ้างครับว่าจะมีอะไรขายกันบ้างนะครับ ก็จะมีพวกคนนี่มาถ่ายรูปกันนะฮะตรงนี้นี่ก็ จะมีการเปิดไฟนะครับเนี่ยฮะ เปิดไฟบริเวณราวจับนะครับหรือว่าราวกั้นนะฮะ เนี่ยก็มีการเปิดไฟน่าจะมี เป็นไฟที่สลับกันไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยวสีชมพูสีส้มสีเหลืองนะฮะ ก็จะคล้ายๆกับการสลับแสงสีบนสะพานเจืองเทียนนะครับ มีพวกมาสคอตตุ๊กตามาด้วยนะ ตรงนี้ก็ จะมีจุด ของผู้คนครับที่มานั่งตรงบริเวณเก้าอี้นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ โอ้ตรงนี้นี่คนนั่งกันเยอะเลยนะครับ ก็มีการแสดงโชว์คอนเสิร์ตครับเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆนะฮะ นะครับมีการมาคอนเสิร์ตเปิดหมวกนะ เนี่ยแล้วก็จะมีผู้คนนี่มานั่งบริเวณ รอบๆเลยนะครับ เนี่ยรอบๆของบริเวณจุดคอนเสิร์ตนะ ก็มีนักดนตรีอยู่2คนนะครับ นะครับเล่นกีตาร์ทั้งคู่นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดของคนที่มานั่งชมดนตรีชมคอนเสิร์ตนะครับ นะครับบรรยากาศ ดูค่อนข้างจะผ่อนคลายมากนะครับสำหรับ บริเวณทางเดินริมแม่น้ำหอมในเมืองเว้นะครับ ก็ผมมาเที่ยวเมืองเว้ครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่2นะฮะ ครั้งแรกนี่มาน่าจะเป็นช่วงประมาณปี 2018 นะครับช่วงก่อนโควิดนะฮะหลังจากนั้นนี่ก็ทิ้งระยะเวลานี่ ก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะครับปีนี้นี่มาอีกครั้งหนึ่งในครั้งที่2ครับในปี 2024 นะฮะ ก็ทิ้งระยะนี่ก็ประมาณราวๆก็6ปีได้นะครับ 2018 ถึง 2024 เนี่ยจุดตรงนี้นี่สะพานเนี่ยมีการเปิดไฟประดับไฟสวยงามนะครับ ไฟนี่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นโทนสีส้มสีเหลืองสีแดงสีชมพู นะครับ นะครับจุดบริเวณทางเดิน ตรงนั้นนี่ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำหอมอีกเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการประดับไฟแสงสีเหมือนกับสะพานเจืองเทียนนะครับตรงสะพานเจืองเทียนเนี่ยเหมือนเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็น เอกลักษณ์หรือว่าไฮไลท์สำคัญประจำเมืองเว้เลยนะครับส่วนตรงนี้นี่ก็เหมือนกับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำหอมปกติทั่วไปนะครับไม่ได้มีการประดับไฟแสงสีอะไรนะฮะ นี่ครับบรรยากาศของ บริเวณจุดทางเดินนะครับ นี่มีการเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอีกแล้วนะฮะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยจุดตรงนี้นี่ก็จะมีผู้คนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นจุดของร้านอาหารนะฮะครับ ร้านอาหารที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำหอม ไฟตอนนี้นี่ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูอีกแล้วนะครับ นี่ครับก็จะมีคน Vietnam หลายเพศหลายวัยนะครับมาเดินบริเวณจุดตรงนี้กันนะฮะ ก็จะมีทั้งมาในบรรยากาศแบบครอบครัวนะครับมาในบรรยากาศแบบคู่รักหนุ่มสาวนะครับ แล้วก็มาในบรรยากาศแบบเพื่อนฝูงพวกนี้นะ เนี่ยตอนนี้นี่เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ นะครับด้านบนนี่ก็จะเป็น สะพานที่เอาไว้ใช้ข้ามแม่น้ำหอมครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์รถยนต์ในผ่านสัญจรไปมานะครับ ตรงจุดด้านบนเนี่ยก็คนเนี่ยสามารถเดินข้ามได้ครับเขาจะมีตรงบริเวณริมสะพานว่าขอบสะพานเนี่ย เอาไว้สำหรับให้คนเดินเท้านะฮะ สะพานเจืองเทียนนี่ถ้าตีความหมายแบบบ้านเรานี่ก็ น่าจะประมาณพวกสะพานพุทธนะครับ เพราะว่าจะมีทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านสัญจรนะครับแล้วก็ บริเวณขอบสะพานเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับคนเดินเท้านะครับ นี่ก็กำลังจะลอดใต้สะพานนะครับ เนี่ยไฟนี่ก็มีการประดับไปตลอดทางเลยนะ เนี่ยบริเวณจุดของทางเดินเนี่ยเราจะเห็นไฟแสงสีตลอดนะครับ แล้วแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะฮะแต่ก็จะมีการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่ผู้คนในนิยมจะมาถ่ายรูปกันนะครับ ตรงด้านนี้นี่มีคนมาตกปลานะครับ ตอนนี้นี่ก็บรรยากาศช่วง1 ทุ่มกว่านะครับ นี่เป็นเรือนะครับเอาไว้สำหรับล่องชมบรรยากาศของแม่น้ำหอมนะฮะ ราคานี่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ก็เรือส่วนใหญ่นะที่เอาไว้ใช้ล่องแม่น้ำหอมเนี่ยก็จะมีการบริการอาหารด้วยนะฮะ ก็ถ้ามาหลายคนนี่ก็น่าจะคุ้มนะครับ ถ้ามาเป็นแบบคณะทัวร์นี่ก็น่าจะ ถูกจัดโปรแกรมเนี่ยเหมือนกันนะครับในการล่องเรือชมบรรยากาศของแม่น้ำหอมนะ โดยเฉพาะในช่วงเวลายามค่ำคืนแบบนี้นะครับ นอกจากเรือล่องชมบรรยากาศของแม่น้ำหอมแล้วนะก็จะมีพวก คล้ายๆกับเรือถีบนะครับนะฮะที่เห็นตามสวนสาธารณะของบ้านเรานะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยเรือถีบนี่ไม่ใช่เป็ดนะรู้สึกจะเป็นห่านนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นหงส์นะครับ เป็นหงส์ขาวนะฮะ เนี่ยครับผู้คนจำนวนมากเลยครับ ที่นิยมมาเดินชมบรรยากาศกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบคนท้องถิ่นนะครับ แบบ local เลยนะครับ คนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวชาว Vietnam นะครับ บรรยากาศในช่วง เวลายามช่วง1 ทุ่มนะครับ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปชมบรรยากาศบริเวณจุดด้านบนนะ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุด ที่มีเก้าอี้นั่งด้วยครับบริเวณสวนสาธารณะนะฮะ คือติดกับบริเวณทางเดินริมแม่น้ำหอมเนี่ยก็จะมีพื้นที่ของสวนสาธารณะนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้จอดพวกมอเตอร์ไซค์นะฮะ เนี่ยครับมอเตอร์ไซค์มากมายเลยจอดอยู่บริเวณตรงนี้ คน Vietnam นี่นิยม ในการขี่มอเตอร์ไซค์เหลือเกินนะครับเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์จำนวนมากเลย เรียกว่ามีจุดไว้จอดมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะบ้านเรานี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกับเป็นพวกลูกเมียน้อยนะครับ อาจจะไม่ได้รับ อภิสิทธิ์อะไรมากมายเหมือนกับพวกรถยนต์นะแต่ที่ Vietnam เนี่ยมอเตอร์ไซค์นี่ถือว่า เป็นเจ้าถนนแล้วก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของบนท้องถนนนะครับ เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศบริเวณ จุดทางเดินริมแม่น้ำหอมครับในช่วงเวลายามค่ำคืนนะฮะ ก็มาเดินชมกันได้นะใครที่มาเที่ยวเมืองเว้นะครับก็จะเห็นบรรยากาศของ สีสันแสงไฟนะครับจากทั้งสะพานเจืองเทียนนะครับ สีสันจากทั้งจุดของบริเวณทางเดินนะที่จะมีการเปิดไฟแสงสีแบบนี้นะ ยิ่งถ้ามาในช่วงกลางคืนแบบผมเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศของแสงไฟแสงสี สีสันต่างๆแล้วก็ความคึกคักของผู้คนแล้วก็พวกของขายที่จะตั้งอยู่บริเวณทางเดินริมแม่น้ำหอมนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของทางเดินริมแม่น้ำหอมครับที่ตั้งอยู่ในเมืองเว้ของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ